ผึ้งทำรังในยางรถยนต์เป็นไปได้ด้วยเหรอ คลิปนี้ค่ะจะพาเพื่อนๆไปชมรังผึ้งที่อยู่ในยางรถยนต์ที่หลายคนเห็นแล้วก็ต้องอึ้งทึ่งแน่นอนค่ะ มากันที่สวนลำไยของแม่ยมค่ะ ที่มีการตั้งยางรถยนต์ไว้สำหรับให้ผึ้งมาทำรังด้วยค่ะ และฤดูนี้ผึ้งก็เข้ามาทำรังกันหลายรังกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน มาชมไปพร้อมๆกันนะคะ แม่ยมค่ะใช้แผ่นสมาร์ทบอร์ดเป็นฝาปิดรังนะคะ และยังทำหลังคาไว้กันแดดกันฝนให้กับน้องผึ้งอีกด้วยนะคะ และที่สำคัญคือแวดล้อมไปด้วยดอกลำไยที่ผึ้งชอบ ที่จะมาดอมดมแล้วก็เอาความหวานจากเกสรดอกลำไยมาผลิตสร้างน้ำผึ้งสร้างรังภายในยางรถยนต์กันอีกด้วยค่ะ มองดูแล้วสถานที่แห่งนี้นะคะเหมาะมากสำหรับผึ้งที่จะมาสร้างรังมากนะคะทุกคน เพื่อนๆจะเห็นว่าผึ้งสร้างรังทั้งด้านในวงยางรถยนต์ และก็จะสร้างตรงฝาปิดยางรถยนต์ด้วยนะคะ จึงไม่แปลกใจค่ะว่าถ้ารังใหญ่ๆจะอัดกันแน่น ทำให้รังผึ้งร่วงหล่นได้ง่ายมากเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้แนะนำเพื่อนๆนะคะ ที่จะทำรังผึ้งโพรง ฝาปิดให้เป็นแผ่นไม้จะดูแข็งแรงและทนทานกว่าแผ่นสมาร์ทบอร์ดค่ะ เพราะสมาร์ทบอร์ดนะคะ เมื่อเจอความชื้นหรือแดดร้อนจัดๆ หรือรังผึ้งใหญ่ๆ อาจจะเปราะแตกทำให้รวงผึ้งเสียหายได้ค่ะ และก็ควรทำที่กำบังแดดและฝนให้ไม่สัมผัสกับแดดและฝนโดยตรงด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้รังผึ้งโพรงเป็นที่ถูกอกถูกใจผึ้งได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ รังน้ำผึ้งที่ได้ในครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามเลยทีเดียวค่ะทุกคน มาฟังเหตุผลกันค่ะว่าทำไมเราจะต้องเก็บผึ้งเฉพาะช่วงเช้านะคะ มาค่ะทุกคนมาฟังเฉลยกันนะคะ เหตุผลแรกก็คือการเก็บช่วงเช้าเนี่ยเป็นช่วงที่ผึ้งมีความสบายๆนะคะ คือไม่ดุร้ายนะคะ แล้วก็ผึ้งค่ะ พอถึงช่วงบ่ายนะคะ ถ้าอากาศร้อนเขาก็จะมีความดุร้ายนั่นเองนะคะ เราถึงต้องเก็บในช่วงเช้าอากาศสบายๆไม่ร้อนนะคะทุกคน ข้อสองก็คือช่วงเช้าค่ะ รังผึ้งยังคงเซ็ตตัวดีไม่อ่อนปวกเปียกนะคะ ทำให้เก็บง่ายและได้รวงผึ้งที่สวยงามได้คุณภาพ ถ้าเก็บในช่วงบ่ายอากาศร้อนทำให้รังผึ้งเสียหายได้ค่ะ มีเพื่อนๆถามว่า เอ๊ะ แล้วมีรังผึ้งที่สร้างรังแล้ว แล้วเขาออกไปไม่อยู่อีกมีไหมนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนมาดูนะคะ เป็นที่น่าเสียดายมากนะคะ เพราะว่ามาเก็บช้าจนเกินไปนะคะ ผึ้งเขาได้ย้ายออกไปจากรังแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นรังเก่าของเขานั่นเองค่ะ ออกมาจากสวนลำไยแม่ยมแล้วนะคะ เราก็จะมาดูสวนลำไยของน้องนวลนะคะ จะเป็นรังผึ้งในท่อปูนค่ะ ซึ่งนี่เลยนะคะ รังผึ้งโพรงนี้ค่ะ เป็นท่อปูนที่ออกแบบมาสำหรับเป็นรังผึ้งโพรงโดยเฉพาะนะคะ เป็นทรงกลมสูงประมาณ แปดสิบ เซนค่ะ เจาะรูตรงกลางนะคะ เพื่อให้ผึ้งบินเข้าไปทำรังค่ะ มีฝาปูนวงกลมปิดด้านบนนะคะ เพื่อให้ผึ้งได้สร้างรวงรังกันค่ะ รังนี้บอกเลยว่าหนักอึ้งมากจนยกฝาปูนไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะ จึงใช้วิธีการให้เอารังผึ้งนอนลงก่อนค่ะ โดยทำอย่างเบามือนะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้มีดปลายแหลมยาวสักหน่อยค่ะ ปาดรังผึ้งออกจากฝาปูนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะทุกคน อึ้งไหมคะ อึ้งไหมคะ เอายังไม่เปิดนะคะ โอ้ รอ รอสิคะ ทุกคนลุ้นไปด้วยนะคะว่าผึ้งเนี่ยจะใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนนะคะทุกคน ดูสิคะ ผึ้งเนี่ยบินกันตอมเต็มไปหมดเลยนะคะ โอ้โห ออกมาแล้วค่ะทุกคน โอ้โหนะคะ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องร้องว้าวนะคะ มีความใหญ่เยอะแล้วก็สวยมากเลยค่ะทุกคน ว้าวว้าวกันเลยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ อื้อหือ สุดยอดเลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ต้องใช้แปรงปัดผึ้งออกก่อนเป็นอันดับแรกนะคะทุกคน นี่ค่ะ ปัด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 ออกไปนะคะ นี่หลังจากนั้นนะคะ เราก็ต้องใช้มีดตัดแยกรังตัวอ่อนกับรังน้ำผึ้งออกจากกันค่ะ นี่นะคะ ทีมงานก็กำลังขมีขมันช่วยกันเพื่อให้งานเสร็จเรียบร้อยอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ก็ต้องทำด้วยความใจเย็นด้วยนะคะทุกคน อย่าบุมบาม อย่าเร่งรีบจนเกินไปนะคะ เพราะผึ้งบอกแล้วนะคะว่าเขามีความดุร้ายอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการหวงแหนนะคะ น้ำผึ้งแล้วก็รังผึ้งของเขานะคะ เราก็จะต้องทำด้วยความระแวดระวังละมุนละไมนะคะ นี่ค่ะ ได้มาแล้วค่ะชิ้นแรกนะคะ โอ้โห สวยงามนะคะ ทุกคน ใสเนียนกริบเลยนะคะ ต่อมาค่ะก็ทำการตัดเอารังตัวอ่อนกับรังน้ำผึ้งแยกออกจากกันนะคะ แล้วก็นำเอามาแยกใส่ในถังที่เตรียมไว้เลยค่ะ ทุกคนจ๋า นี่นะคะ สวยงามนะคะ หนู ดูแล้วก็น่าเพลินเลยนะคะทุกคน แต่ต้องระวังตัวกันมากๆเลยค่ะ เผลอไม่ได้นะคะ ผึ้งจะซอกซอนเข้าไปต่อยในเสื้อผ้า แล้วก็ที่สำคัญเลยบนใบหน้านะคะ ผึ้งเขาก็พร้อมที่จะนะ จะต่อยเราได้นะคะ ฉะนั้นก็จะต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ ทีมงานก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือแล้วค่ะ เพื่อให้ได้น้ำผึ้งที่มีคุณภาพส่งต่อให้กับผู้คนที่รักสุขภาพต่อไปนั่นเองนะคะทุกคน นะ ผึ้งเสียงดังหึงหึงหึงตลอดเลยนะคะ โอ้โห รังใหญ่แบบนี้นะคะ ไม่ได้เยอะก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะทุกคน มีทริคการแต่งตัวการมาเก็บผึ้งอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกเพื่อนๆนะคะ คือปราชญ์ชาวบ้านนะคะที่เชี่ยวชาญเนี่ยเขาบอกมาอีกทีหนึ่งค่ะทุกคน เขาบอกว่าการใส่เสื้อผ้าก็สำคัญมากนะคะ ถ้าคนเก็บผึ้งใส่เสื้อผ้าสีดำสีมืดหรือสีเข้มๆ เช่นสีน้ำเงินเข้มสีดำ สีเทาเข้ม จะดึงดูดผึ้งให้เข้าไปตอมและอาจจะโดนผึ้งต่อยได้ง่ายเลยนะคะ ฉะนั้นค่ะเราควรจะใส่ชุดสีอ่อนๆ เช่นสีขาว สีฟ้าอ่อน สีเหลืองอ่อน เขียวอ่อนนะคะ เพื่อให้เป็นสีที่สบายตาค่ะ ผึ้งก็จะไม่ค่อยมาตอมนะคะ เพราะสีอ่อนเนี่ยค่ะทำให้ผึ้งผ่อนคลาย สบายตาสบายใจนะคะ บางทีก็อาจจะเบลอๆในส่วนของสายตาผึ้งได้นะคะ จึงทำให้มีโอกาสในการโดนผึ้งต่อยน้อยลงด้วยค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้พูดกันเล่นๆนะคะ จากการสังเกตมาหลายครั้งค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยนะคะ เพราะมีครั้งหนึ่งค่ะที่แอดมินนะคะ ใส่หมวกตาข่ายสีน้ำเงินเข้มค่ะ ผึ้งเนี่ยมาตอมกันเต็มเลยนะคะ และชุดของพี่ทีมงานท่านหนึ่งค่ะ ก็เป็นสีเข้มๆ ก็โดนผึ้งต่อยเต็มเลยนะคะ ก็คือเยอะมากๆ ตอมและต่อยด้วยนะคะทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะพิสูจน์มากับตาแล้วค่ะ และแล้วนะคะ การเก็บน้ำผึ้งของพวกเราก็ดำเนินมาถึงตอนใกล้เที่ยง ก็ต้องหยุดการเก็บน้ำผึ้งสำหรับวันนี้ก่อนนะคะ ได้มากันเยอะเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราจะต้องเก็บน้ำผึ้งในช่วงปลายเมษาถึงต้นพฤษภาที่เรียกกันว่าน้ำผึ้งเดือนห้า เพราะว่าน้ำผึ้งในช่วงนี้ค่ะจะไม่มีน้ำฝนหรือว่าฝนจะไม่ตกนั่นเองนะคะ เมื่อไม่มีฝนหรือว่าไม่มีความชื้นนะคะ น้ำผึ้งที่ได้ก็จะมีคุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภคนั่นเองค่ะ และเมื่อเกิดมีฝนมาในช่วงที่เราเก็บพอดีนะคะ เราก็จะต้องเอาน้ำผึ้งเหล่านั้นค่ะ ไปอบเพื่อไล่ความชื้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้ผึ้งที่ได้มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยต่อคนที่เขาจะบริโภคนั่นเองนะคะทุกคน ฉะนั้นแล้วก็เวลาเราเลือกซื้อน้ำผึ้งเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่าใช่น้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะต้องดูจากวิจารณญาณในการที่เราจะเลือกอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเราจะเลือกที่ไหนอะไรยังไงนะคะ แต่ก็ต้องเป็นที่ที่เราไว้วางใจได้นั่นเองนะคะทุกคน น้ำผึ้งที่ได้คุณภาพและปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะ เราสามารถเอามาทานคู่กับขนมปังหรือว่าทานเป็นชงกับเครื่องดื่มก็ได้นะคะ เพราะน้ำผึ้งมีความหอมหวานง่ายต่อการทานและมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ ส่วนในเรื่องของความหวาน ผู้ที่เป็นโรคเบาหวานหรือผู้ที่ต้องการลดความหวานนะคะ ก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะยังไงแล้วน้ำผึ้งก็มีความเป็นน้ำตาลอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติค่ะ เราก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษนั่นเองนะคะทุกคน เห็นทีมงานคุณภาพเก็บน้ำผึ้งก็รู้เลยค่ะว่าเขาต้องการให้ทางผู้บริโภคได้ทานน้ำผึ้งที่มีความสะอาดปลอดภัย ได้น้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติมากเลยนะคะ ดูจากทุกขั้นตอนการทำก็มั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะว่า คนทานจะต้องได้รับประโยชน์จากน้ำผึ้งไปอย่างเต็มๆแน่นอนค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปแล้วนะคะ อยากสนับสนุนกลุ่มของผึ้งโพรงจากเกษตรกรโดยตรงนะคะ ก็ติดต่อพูดคุยกันได้นะคะ ท้ายนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อการส่งต่อคลิปดีๆออกไปให้กับเพื่อนๆท่านอื่นๆด้วยนะคะ และยังเป็นกำลังใจดีๆให้กับทีมงานแอดมินอีกด้วยค่ะ ท้ายนี้มาฝากอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่บอกเลยว่าการเก็บน้ำผึ้งนะคะ ไม่ได้ง่ายๆกันเลยค่ะ ต้องเดินข้ามทางที่มีความยากลำบากนะคะ เพื่อที่จะไปเอารังผึ้งมาให้กับผู้บริโภคอย่างดีที่สุดเท่าที่พวกเขาจะทำได้นะคะ นี่เลยนะคะทุกคนฝากไว้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ